สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ป้าวัย หกสิบสี่ คุ้ยถังขยะหาผักผลไม้ทำอาหารเลี้ยงลูกลั่นภูมิใจไม่ได้ไปลักขโมยใครกิน วันที่ สามสิบ มกราคมมีรายงานว่าที่ตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยมีคุณแม่ชื่อนางรวยรื่นหรือป้าป๊อกอายุ หกสิบสี่ ปีอาศัยอยู่ลำพังกับลูกสาวที่ป่วยจิตเวชอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเลี้ยงชีวิตด้วยการคุ้ยถังขยะหาเก็บเศษผักผลไม้ขนมอาหารแห้งที่ทิ้งแล้วนำมากินที่บ้านรวมทั้งเก็บของเก่าขายได้เดือนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทป้าป๊อกบอกว่าเลิกกับสามีนานแล้วหาเลี้ยงลูกตัวคนเดียวมาตลอดโดยเก็บของเก่าขายและเก็บผักผลไม้ที่แม่ค้าทิ้งในถังขยะเอาไปทำอาหารกินกับลูกสาวที่บ้านบางทีโชคดีได้กุ้งแห้งแคบหมูปลาป่นขนมเค้กขนมไข่อยู่ในถังขยะหากินแบบนี้นานนับสิบปีแล้วถึงป้าจะอยู่อย่างนี้ก็ภูมิใจไม่คิดลักขโมยใครไม่คิดขอใครกินไม่อยากรบกวนใครเกรงใจบางคนแย่กว่าเราก็มีส่วนผักผลไม้ได้มาก็แบ่งญาติแบ่งเพื่อนบ้านดีกว่าทิ้งให้เน่าเสียไปเปล่าๆและไม่อายไม่รังเกียจป้าคิดว่าของที่เรากินมันสกปรกก็ยังล้างได้นะแต่จิตใจที่สกปรกมันล้างไม่สะอาดหรอกป้าป๊อกบอกอีกว่ามีลูกทั้งหมดสี่คนเสียชีวิตหนึ่งคนที่เหลือสองคนก็แยกไปมีครอบครัวอยู่ต่างจังหวัดส่งเงินมาให้ใช้เดือนละ หนึ่งพัน บาทเขาไม่ได้ทอดทิ้งแต่ป้าไม่อยากเป็นภาระลูกก็เลยต้องหากินเองไปด้วยทุกวันนี้ไม่เคยกลัวตายเป็นตายเท่ากันอดก็ตายไม่อดก็ตายและไม่อายเพราะไม่ได้ไปลักขโมยใครกินอย่างไรก็ตามผู้ต้องการแบ่งปันน้ำใจให้กับป้าป๊อกสามารถส่งของกินของใช้จำเป็นมาได้ที่บ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับสิบแปด หมู่ สิบสอง ตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยหรือโทรสอบถามป้าป๊อกเบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า หก ห้า สอง แปด เจ็ด ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ